นี่เรามาที่ร้านคิวฮวงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาช็อปร้าน Asian Grocery นะคะ ที่นี่ชื่อว่าร้านคิวฮวงนะคะ เข้ามาก็จะมีนะ ตามประสาก็คือจะมีขายข้าว ขายนั่นนี่นี่นั่น อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ขนม ข้าวก็จะมีหลายยี่ห้อหลายแบบมาก อุ้ยมีเสื่อด้วยอ่ะทุกคน มีเสื่อจากเมืองไทย
เรื่องแค่สอง
อ่ะ อันนี้มี non GMO พาม
GMO แต่มันไม่ได้
เอ้ยแต่อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่น
ไม่ใช่ มันไม่ได้ product of Thailand
It doesn't matter.
นี่ เอาสองอันนี้เอายี่ห้อไหน
ข้าวหอมมะลิ
เอามาเรียกกันทั้งคู่
อันไหนก็ได้ whatever ราคาพอๆกัน อันนี้เท่าไหร่15 เหรียญ พอกันเลย
งั้นเอาไปอย่างละอัน
เอากระต่ายไหม น่ารักดี
ช้างเว้ย
เออ ช้างก็ได้อะ ช้างหนึ่ง แล้วข้าวเหนียวมีอยู่ปะ
ข้าวเหนียวเรามีอยู่
แน่ใจ
เหยียบไม่มีเดี๋ยวค่อยมาซื้อข้างนอก
โน่ ซื้อไปอีกหนึ่งอัน วันนั้นใช้ไปแล้วไง แล้วก็มีขนมแบบสมัยเด็กของเรานะคะ มีข้าวเกรียบ
เฮ้ย ข้าวนั้นช้างอันนี้ไก่
อันนี้ข้าวเหนียวชนิดพิเศษนะคะ มีข้าวเหนียวสันปะตองไหม
เฮ้ยอย่างสัมปะตองไม่มีหมดแล้ว
ปกติข้าวเหนียวที่เขาขายจะเป็นข้าวเหนียว
สันปะตอง
สันป่าตองนะคะทุกคน
ตอนนี้ไม่ใช่ Product of Thailand
No, it should be. นี่นะจ๊ะ อุ้ยแคบหมู แคบหมู แคบหมูยี่ห้อนี้อร่อยมากบอกเลย
เออเออเออมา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 เลือกดีๆเลือกดี
อันนี้เป็นข้าวแคบหมูจาก ฟิลิปปินส์เนาะ
ๆเอออร่อย
แต่มันอร่อยมาก แม่บ้านที่มาจากอะไรนะปอร์โตริโกนางมาชิมนางยังแบบ
เอากี่อัน
Oh my god
เอามา เอามาสักสองอันไปเอามาอีกอัน
คือมันอร่อยจริงๆ อันนี้อ่ะ เอาสักสามไหม
อยากได้อะไรเราจะไปซื้อ
คือ มันมีแบบ เนี่ย ยี่ห้อเนี้ยอร่อยมากบอกเลย ก็จะมีขนมกุ๊บกับกุ๊บกิ๊บ
โอ้ขนมปี๊บ
อ๋อข้าวเหนียวเม็ดสั้นก็คือ ข้าวเหนียว ข้าวญี่ปุ่นแน่เลย
ปี
Black rice ที่นี่ไม่มี โอ้ยไรซ์เบอร์รี่ป่ะอันเนี้ยพอม อันนี้ใช่ไรซ์เบอร์รี่ป่ะ
No ไม่ใช่
อ๋ออยากกินข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
อันเนี้ยคือ rice berry แต่ว่ามันเรียก black
ไม่ใช่ อันนี้เอามาทำแล้วมันเหมือนข้าวเหนียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ ขนมกรุบแก๊บเอ้ยมีอันนี้ด้วยเนี่ยสมัยก่อนชอบกินมาก
อะไรอ่ะ
มีพลัมเป็นพลัม
คืออันนี้ไม่กินจะดูสึ่งตึงไหม
ขนม ขนมปี๊บ แต่อยากกินเหมือนกันนะ
กินอ่ะ
<laughs> มาเอาเด้อ <laughs> ไปเลยค่ะ ตอนนี้มีเท่านี้แล้ว
เอ้ยซื้อนี่ไปให้แม่หน่อย
ไหน
อันนี้
เอาไปเลย
ดีป่ะหรือว่าเออไม่ที่นี่ข้อนี้ดีป่ะ
ได้ ใช้ได้อยู่ ก็ใช้อยู่ที่บ้านอ่ะ
หรอ งั้นเอาไปให้แม่ด้วย
อันนี้ก็จะมีถ้วยชามอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าพลาสติกแบบนี้มันไม่ค่อย work อะนะ อันนี้ made in China เฮ้ย มีสบู่ตานกแก้วด้วยอ่ะ มีหลายสีมากๆ
โอ๊ย
หอมดีนะ <laughs> ไม่เคยใช้แต่ว่า
มัน เคยใช้แล้วก็แบบคิดถึง
มันเห็นแล้วมันแบบว่ารู้สึกว่า ย้อนอดีตดีอะ เนี่ย ลักซ์เนี่ย มีมะขามเปียกนะคะ <laughs>
ซื้ออะไรในนี้ป่ะชอบเนี่ย
ช่องนี้มีอะไร มาดูสิ อ๋อ ช่องนี้เป็นพวกอาหารกระป๋อง มีโอวัลติน มีไมโล สมัยก่อนชอบกินอันไหน ไมโลหรือโอวัลติน
ไม่รู้
โอวัลตินดังกว่า แต่ว่า
ชอบไมโล
จำได้ว่ามันเคยมีรถตู้ไมโลมาที่โรงเรียน แล้วมันชงอร่อยมาก ก็เลยชอบไมโล
ให้ของแม่ชอบ โกฟี
โคฟี่
โอเลี้ยง
อันนี้ช่วงหลังๆมา เอ้ยยี่ห้อนี้โอเคนะ เนี่ย น้ำกะทิ น้ำกะทิ แต่ว่าเท่าที่ฟังมาเขาบอกว่าน้ำกะทิ แบบกล่องแบบเนี้ย มันจะทำอร่อยกว่าเว้ย
โน
เอาไปสัก3กล่อง นะ เราชอบยี่ห้อนี้ ไอ้นี่อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่า มันใหญ่อะ เวลาแกะทีแล้วมันเสียของ
อุ้ยอยากกินลิ้นจี่แดง
อันนี้ก็จะมีผง มีนั่นมีนี่อะไรนะคะ ก็มีคันเนี่ย ผลไม้กระป๋อง ที่บ้านใครเอาไปแกะ เนี่ย
ไปเอาพี่ก้อยไง ก้อยเอาไปกินกับข้าวมันเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็จะมีพวกปลากระป๋อง ซึ่ง มีอันนี้ด้วย มีไข่นกกระทากระป๋อง ใครจะซื้อกินเนี่ย
เออไม่รู้คุณเชียงกินเชียงไหม
ไม่เอา กุนเชียงอยู่ตรงนี้นี่มีสาร preservative เต็มตุ้ม มีเห็ด เหมือนเคยมีเห็ดถอบที่นี่ด้วยนะ เห็ดเผาะ ภาษาเหนือเรียกว่าเห็ดถอบ
โมหมี อ่ะ
บ่มีกะ
หมอหมี
เคยมีนะ เคยเห็น นมข้นหวานไม่เอาเนาะ นี่มีพริกนะคะ พริกป่น
โอ้ยลูกชีส ใช่ไหม
อย่าใช้คำพูดนี้ค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น bonito นี่ที่เวลาทำซุปแบบ ซุปอะไรนะ มิโซะซุปก็จะใช้ตัวนี้เป็น base นะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะมีผสมผสานก็คืออย่างที่บอกคือเป็น Asian grocery เนาะมันก็ต้องมีหลายชาติพันธุ์ของ Asian มาอยู่รวมกัน ซึ่งตรงนี้เราก็จะมองเห็นไว้ว่ามีเชื้อสายจีนอยู่ด้วยนะคะ ก็คือ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย อะไรอย่างนี้ basic ต่อมามีกระติบข้าวเหนียวนะคะ กระติบข้าวเหนียว ตอนนี้เมื่อก่อนมันจะมีไซส์เล็กๆอยู่ แต่ตอนนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ละ มีธูปมีเทียน basic ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เป็นเตา เป็นเตาแบบ เตาพกพานะคะ ที่บ้านเรามีสอง <laughs> เอาไว้ทำอะไรเหรอ เอาไว้ทำหมูกระทะ นี่เราใช้แก๊สตรงนี้ ล็อกนี้จะเป็นเครื่องปรุง
เฮ้ย น้ำมันหอย
อุ้ย เป็นเครื่องปรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ใช้ประจำหนึ่งอันเนาะ
ของพี่ก้อย
หนึ่ง แล้วก็จริงๆแล้ว
ของพี่ก้อยนะของยูเอาเปล่า
เดี๋ยวก่อน เอ้ย นี่ด้วย อันนี้ทำข้าวมันไก่ นี่
โอ้ยกินข้าวมันไก่
แล้วก็มีนี่ มีน้ำจิ้มสุกี้ มีหลายยี่ห้อมาก ยี่ห้อ เอ้ย อันนี้มันต่างกันตรงไหนอะ
อ๋อ ไม่รู้
เออ ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่า
Soybean
แต่คนละแบบ
curd sauce หรือเปล่าอันนี้มันเป็นคันโตนี่
แล้วก็อันนี้ รสชาติอันนี้ใกล้เคียงกับ MK สุกี้
เออ เอ้ยอันนี้เหมือนน้ำจิ้มธรรมดาของ MK อันนี้เหมือนน้ำจิ้มเด็กอ่ะ
เออ อันนี้เผ็ดนะ นี่เผ็ดกว่า
อ้าวเหรอแต่ทำไม texture มันเหมือนน้ำจิ้มเด็ก
I don't know
นี่เราชิมแล้วเหรอ
แล้วก็มีซอส อันนี้น้ำจิ้มอะไรอะน้ำจิ้มปลา โอ้น่าจะเผ็ดเผ็ดอ่ะ แม่พลอยปกติเราจะซื้ออันนี้ เอามาจิ้มน้ำเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะทุกคน
เผ็ดเหรอ
จิ้มไก่
อร่อยไม่อร่อยเหรอ
ไม่อ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปกติไอ้ น้ำจิ้มสุกี้นี่เราทำเอง
อ๋อเผื่อว่าเราไม่มีอะไรกินไง
ก็ยูก็เอานี่ไปดิ อันนี้อร่อย
ไม่เอา
อันแรกมันเคยมีที่บ้านอ่ะ ไม่เห็นอร่อยเลย
แล้ว
เอ๊ะแต่ว่ามันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นน้ำมันหอยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรากลับมาหาสามแม่ครัว เพราะว่าอันนี้ก็จะมีติดบ้านนะคะ ปกติจะใช้ติดบ้าน เพราะว่า จะเอาอันนี้แหละไปทำน้ำจิ้มสุกี้ เออ ปกติน้ำซอสน้ำมันหอยจะใช้ของยี่ห้อเนี้ย เพราะว่ามันจะมีอันนึงที่เป็นมัชรูม
เอาไป ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหมด
ทางนู้นอ่ะ
งั้นกลับไปเอาหนึ่งอัน
ทางนู้นก็ไม่มีแล้ว
ไหนไหนไหน
ไม่มีแล้ว
นี่เป็นน้ำปลา
เอาเหรอ
น้ำปลาที่บ้านยังมีอยู่เนาะ
มี ไม่รู้
ก็จะมีเป็นซอส basic นะคะ แล้วก็ อย่างอื่นก็จะเป็นเครื่องปรุงอะไรแบบนี้ มีน้ำขนมจีนน้ำยา
งั้นเอาแม่ครัวเพิ่ม
อ๋อกะปิป้อมป้อมกะปิกะปิ
ปีนะแม่ครัวเพิ่มหนึ่งอันใช่ไหม
อ่ะฮะ
ไหนกะปิ
หาสิคะ อันนี้มีน้ำปลาร้า ซึ่งเราก็ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ มีซอสผัดไทยนี่เราปรุงเองนะจ๊ะ
กะปิเหรอมันต้องอยู่เป็นเคสกล่องใช่ไหม
กะปิ ใช่ ข้างล่างไง นี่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 
เนี่ยเหรอ
ตามหากะปิ เพราะว่าช่วงนี้ เราใช้ไปเยอะพอสมควร
โอเค เอาอันไหนไซส์ไหน
ไม่ อันนี้มันปลาร้า
ไม่ไซส์ไหนมันมีสองไซส์
เอาไซส์ใหญ่ไปเลย
อันเดียวนะ
นะ นี่คือเป็นกะปิ กะปิพิเศษด้วยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นของจีนจีนนิดนึง อันนี้เราก็ใช้ เราใช้เวลาแบบทำผักคะน้าลวก แล้วก็แบบจิ้มกิน
ไม่ทำอะไรวะ
อันนี้ก็เป็น ประมาณนี้
โอ้นี่คือสิ่งที่เราไปร้านนั้นที่ไอเฝอแล้วเราได้กินอยู่ใน
เพราะว่าขนาดใหญ่ แต่อย่างนี้ไม่ควรนะคะทุกคน เพราะว่า มันเป็นพลาสติกเห็นไหม แล้วน้ำที่ดองอ่ะ เป็นน้ำกรด ไม่ควรกิน ไม่ควรซื้ออะไรที่ดองๆ แล้วเป็นภาชนะแบบพลาสติกนะคะทุกคน
ไปละ
ไปละ <laughs> ด้านนู้นก็จะเป็นพวกน้ำมัน น้ำส้มสายชูอะไรอย่างนี้ มีแป้ง เสร็จแล้ว
กินไชโป๊ผัดไข่กันนะ
มาอีกช่องหนึ่ง
ไชโป๊กินไชโป๊ผัดไข่เนาะ
ไชโป๊แต่อันนี้มันมีสีป่ะ
ไม่รู้อ่ะดูยังไง เอ้านี่ค่ะผัดไทยอะไรนี่ เอานี่ไหม
ดู ingredient หน่อย
แล้วเราจะดูได้ไงว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่ เนี่ยคนไทยนะอย.เนี่ยทำไมไม่แบบห่วงถึงว่าต้อง
อ้าว แล้วทำไมไม่บอก ingredient วะใส่อะไรไปบ้างอ๋อนี่นี่นี่ โอ้ยอ่านยากมาก
ใครจะไปอ่านออก
radish
ซอ
sugar salt นี่ sodium benzoate อันนี้ไม่เอา ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน
แต่นี่มันเป็น preservative ไง
มันอยู่ในpreservative หมดเลย
อยากกิน
เนี่ย โซ
อันนั้นดองหวานไม่เอา
benzo หมดเลย เอาเหรอ
อยากกินไชโป๊ผัดไข่อ่ะอันนี้แบบแห้งเหรอ
no อันนั้นไม่ใช่ไชโป๊
มันคืออะไรอ่ะ
มันดอกอะไรป่ะ
ดอก lily flower
เออ
แล้วไปทำอะไรกิน
ทำซุป
ประโยชน์
เฮ้ย นี่ไง bean curd Product of ไต้หวัน
ช่วยทำอะไรวะ
มันคือฟองเต้าหู้อ่ะ
อ้าว
เนี่ยคือฟองเต้าหู้
ingredient
Soybean palm oil เฮ้ยน่าสนใจ อันนี้ไม่มีอะไรแปลกประหลาด
กินอะไรก็ได้วะ
เอาอันนี้ไปอันนึง อยากเอาลองไปชิม ชอบกินมากเลย ใช้โป๊ผัดไข่กินกับข้าวต้มเหรอ
ไม่
ด้านนี้ก็จะเป็นพวก เส้นทั้งหลายแหละ คนมีเส้น จ้าดาดาเส้นเยอะมาก เส้นแห้งๆ ประมาณนั้น แล้วก็มีแบบ อย่างนี้นะคะ แป้งสปริงโรล อาหารเวียดนาม โปรตีนเกษตรนะคะ มีใบบัว โอ้โห
ไปลองกินปะ
ไม่เอา ขนมจีนเหรอ
อืม
ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ไม่รู้กินช่วงนี้ก็ลองกินกี่ก็เยอะอยู่
แต่เรามีเส้นไอ้นั่นอยู่นะ โซบะ เอาไว้แทนก่อน กินให้หมดก่อน ก็จะมีหลายอย่างหลายแบบ อันนี้ก็เอ้ย อันนี้ก็ใช้ได้นะ เอาไปห่อ
มันคืออะไร
เอาห่อผัด มีหลายแบบ ก็มี ของเวียดนาม อะไรอย่างนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีกล้วย กล้วยแข็งๆนี่ทำกล้วยฉาบเนาะ อ๋อ อันนี้มีแบบนี้ <sighs> มันชอบมีสารเคมี อันนี้ก็จะเป็นพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ละยี่ห้อนะคะ จัดไปนะคะ มาม่าของเรายอดฮิต เย็นตาโฟมาม่า เอาทุกอย่าง คือมีจริงๆ คือมันมีทุกอย่างเลยนะทุกคน
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ ของเกาหลีก็มี อันไหนอร่อย
อันนี้เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยว น้ำมันโอเคปะ
โอเค
เฮ้ยร้านเนี้ย ใช่อันนี้ปะที่เรากินวันนั้นอะ
อันนี้ก็ ใช่แต่ว่าตอนนี้ที่เหลือเป็นของไว
ไวๆอันนี้คืออะไร
ๆอันนี้บัตรลำอ่ะวุ้นเส้นเหมือนวุ้นเส้นต้มจืดวุ้นเส้นอ่ะมัน น้ำมันบัตรลำอ่ะ
แอะ มาเอาหมดละ <laughs> เป็นโบอย่างนี้
อืม
อันนี้ดิฉันยังไม่เคยทานนะคะ แต่ว่า
อันนี้เหรอ
ก็น่าจะโอเค
อันนี้บอกค่อยตำแต่ไหน
เออ มากินเนาะ
เออ
อันนี้อร่อย นี่อร่อย นี่
อร่อย
อันนี้อร่อยค่ะ พอประทังชีพได้ดีมาก อันนี้ก็เฉยๆ มียี่ห้อ อันนี้ใช้ได้ใช่ไหมฟอม
อันนี้อร่อย
อันนี้เผ็ดปะ
ไม่เผ็ด ชินราเมงอ่ะ
อันนี้เดียวกันปะ
ใช่แต่อันนี้อันใหญ่ใส่
มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
อันนี้ไงที่ยูชอบอ่ะ
โอ้ อันนี้ที่ hot spice ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ที่น้องโนชอบ
อันนี้โนชอบอันนี้ที่มันเผ็ด
โนนางชอบสีชมพู เอ้ยนี่สีชมพูนี่คืออะไร
อันนี้ใส่ชีสคาโบนาร่าชีส
อันเนี้ย
อันนี้ใส่ก็ชีสเหมือนกันแต่อันนี้มันจะมีครีมชีสอันนี้มันชีสเฉยๆก็สรรหา
เออ ก็ <laughs> นะจ๊ะ ประมาณนั้น ดิฉันชอบอะไรแบบว่า
อยากลองจาจังเมียน
ธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ มาม่า favorite เนี่ยนะคะ อันนี้อย่างนี้มากกว่า
โอ้ยจาจังเมียนอันนี้ติด
อือฮึ เราชอบไปซื้อผัก ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของสดแล้วนะคะ ของสด เอาอะไรมั่งอ่ะ โซนของสดก็จะมีผักมีนั่นมีนี่ ก็ นี่ไงมีไข่นกกระทา มีเต้าหู้ เต้าหู้ที่แบบว่าที่ทำที่เมืองนี้นะ มันก็จะมีเป็นภาษา เวียดนามของเขาประมาณนี้ ก็จะมีผักมีนั่นมีนี่ มี เฮ้ย มีข่า มีข่า เดี๋ยวซื้อไปดีกว่า แล้วนี่ก็จะมีมะละกอนะคะทุกคน มะละกอ
เอาอะไรเพิ่มปะ
มีมะละกอ มีถั่ว ก็อะไรประมาณนี้นะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า ของแช่แข็งนะคะ ก็จะมี ลูกชิ้นนะจ๊ะ จากเมืองไทยก็มีลูกชิ้นแชมป์ก็มี มีแหนม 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 มีนั่น มีหมูยอ อะไรประมาณนี้ มีไส้อั่ว ไส้อั่วซึ่ง <laughs> เราไม่แน่ใจว่าเป็นไส้อั่วแบบไทยหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีไส้อั่วแบบลาวแบบเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีของแช่แข็ง มี ซอสเสร็จนี่ไง นี่ของเวียดนาม ของโอ้ยของลาว มีผักด้วย มีผักแช่แข็งนะคะทุกคน นี่เขากำลังเก็บใส่สต็อกอยู่ ก็มีปลาอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้
กำลังดู บางอันน้องก็อยากกิน
ไอติม
ไปกินมันไก่
อ๋อ อันนี้แหนมเนือง
ไม่ใช่แหนมเนืองกุ้งพันอ้อย
ก็กุ้งพันอ้อย นี่แหนมเนือง
อืม อยากกินปบเปี๊ยะด้วย
เฮ้ย นี่ไง อันนี้ เอาไปทำเป็นเหมือนโรตี
อร่อย แล้วอยากกินปอเปี๊ยะอ่ะไปกินที่ไหน
วันทันแรปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ
มีขนมปัง ม
อืม
ีขนมหอยด้วยอยากกิน
อืม กินดีไหมเนี่ย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
อันนี้เป็นขนมแพนด้านี่ชอบมากว่าสมัยก่อนเนาะแต่ไม่มีรสนี้นะ
อืม
ไม่เคยกินรสนี้
เมื่อก่อนมันเป็นรสนั้น
No มันเป็นรสสีน้ำเงินอะรส original อะ
ไม่มันไม่ใช่วานิลลามันเป็นรสช็อกโกแลต ซื้อแต่ไม่
มันจะเป็นกล่องสีน้ำเงินเหมือนใช่เหรอ
ไม่รู้
ของแต้ก่อนเนี่ยฮะ
เออ you เอาสตรอเบอรี่ด้วยไหม
สีชมพู เออ น่ารักดี เอามาชิม อันนี้วันอะไรมาชิม
แต่คือเอารส
เอาทุกรส <laughs> ป๊อกกี้ก็อร่อยนะ
ยกเว้นช็อกโกแลตนะ
มีหลายรสมาก นี่คือขนมสมัยเด็กมากเลยนะเนี่ย นี่ green tea ป๊อกกี้ อันนี้ก็อร่อย ต้องยี่ห้ออย่างก็เชียงไฮ้มันเหรอ
เอ้ยไม่ใช่หนมเคยกินแต่แบบขนมปี๊บอันนี้แพง
เออ ขนมปี๊บ ขนมเด็กอะขนมวัยเด็กอะ
โอ้ยย้อย พี่เดียอร่อย
เฮ้ย นี่นี่นี่ขนมวัยเด็ก อันนี้อร่อยมากเลย เนี่ย ถามว่ามันคืออะไรไม่รู้เนอะ <laughs> เนี่ย ชอบกิน อร่อยมาก
นี่อร่อยมาก
คือ
ที่มันจะเป็นข้างนอกเป็นเค้กแบบเป็นเค้กอะอร่อย
Made in
ไทวันนี่
ไต้หวัน อร่อยเหรอ
อร่อยจะไปดีกว่านี้แต่ไม่คิดว่าจะซื้อไปกิน
กินกับชา ไปกินกับชาลดความอ้วนไง
ขนาด
<laughs> นะคะ ประมาณนี้ ก็ <laughs> จบแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมี ไหนเส้นไหน
เส้นนี้
ตอนนี้คือนี่คือของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
เส้นเนี้ย
จ่ายเงินแล้ว แล้วก็มีพวกนี้เราไม่ปลูกแล้ว เพราะว่าที่บ้านนี่คือถ้าอากาศหนาวขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ค่อย มันไม่ค่อยดี มันตาย
เส้นอย่างนี้
ก็เลย ซื้อดีกว่าง่ายกว่า อ่ะ เอาไปด้วยหนึ่งอัน โอเค ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย หวังว่าจะสนุกกันนะ มาช้อปปิ้งกันนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย